สวัสดีครับเพื่อนๆอยู่วันนี้อยู่กับผู้จัดการเอม
ครับผม
แล้วก็ผมอมรแต่งรถเชียงราย
ครับ
วันนี้มารีวิวงานคู่
ครับงานคู่แล้วก็งานคู่เราด้วยแล้วก็คู่รถด้วยนะ
คู่รถด้วย
แต่งเหมือนกันเปี้ย
สองคันนี้เป็นรถอะไรครับ
REVO หัวเดี่ยว 4x4 นะครับผมตัวนี้
เป็น 4WD เป็น 4WD ใช่ไหมขับเคลื่อน4ล้อ
ครับ
คันนี้แต่งรอบคันเลย
ครับผม
มีอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมบอกรายการก่อนนะครับ
ครับ
คันนี้เดี๋ยวจะรีวิวงานชุดแต่งรอบคันภายนอกนะครับก็จะมีกันชนหน้าบันไดข้างกันชนหลังของไรโน่นะครับ แล้วมีตัวนี้คือตัวอะไร
ตัวนี้เป็นของ
Outlander ชื่อรุ่นคอก Hunter โอ้โห ลืม
เยอะแล้วแต่งรอบคันเลยหลายรายการ
ทีนี้ช่วงล่างนะช่วงล่างคันสองคันนี้นะครับแฝดสองคันนี้เลือกใช้เป็นโช้คอัพของ Gsus Heavy Duty นะครับตัวนี้เป็นโช้คน้ำมันระบบ Twin Tube แกน 20 มิลเลยนะครับเพราะว่าลูกค้าให้โจทย์มาว่า ลูกค้าอยู่บนดอยนะต้องใช้ขนส่งนะครับ พวกผลิตผลทางการเกษตรนะแล้วก็อยาก รองรับน้ำหนักได้ 3 ตันขึ้นไปนะครับ3 ตันขึ้นไปเราก็จัดชุดโช้ค Gsus Heavy Duty ให้ลูกค้าใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่
แล้วก็มีการเสริมแหนบด้วยนะเสริมแหนบนะครับแหนบก็ขนาด 20 มิลนะครับเดี๋ยวกี่แผ่นเดี๋ยวค่อยมาดูนะ งานเสริมแหนบก็ต้องขอขอบคุณร้านกฤษดายานยนต์ที่เป็น partner ที่ดีของเรานะครับติดตั้งงานออกมาเรียบร้อยมากนะครับโอเคเดี๋ยวพี่เอ็มพาไปดูทีละรายการ2คันนี้แต่งเหมือนกันเป๊ะๆ
เดี๋ยวเราดูตัวโช้คนะครับครับนะครับก็คือจะมีกล่องนะเพราะเราติดตั้งมาแล้วตัวกล่องโช้คนะครับผมเดี๋ยวผมปิดแล้วไปดูโช้คด้านล่างดีกว่าครับดูฝาท้ายก่อน
ไอตัวเนี้ยคือสายลุย
ใช่
ใช่ไหมจะดูช่วงล่างก่อนใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเราดูโช้คเราจะได้ปิดฝาท้ายทีเดียว
โอเค
ตัวด้านล่างเลยนะครับตัวแหนบกับตัวโช้คด้านล่างเลยนะครับผม นี่เริ่มเพิ่มนะครับตัวนี้ ตัวเริ่มเลยใหญ่นะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับการบรรทุกนะครับ3 ตันบวกที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับผม ตัวแหนบนะครับนี่อยู่นี่ ตัวนี้20 มิลนะครับ2ชั้นเขาเรียกว่า เป็นตัวไม้อะไรนะ
ไม้คาน
ไม้คาน ครับผมคือตัวนี้นะครับไม้คาน
คราวนี้ก็บรรทุกได้อย่างหายห่วง
ใช่ครับก็คือตามที่ลูกค้าต้องการเลย3
นะครับ
ตันบวก
ได้โช้คอัปเกรดไปได้ชุดแหนบไปจบๆนะครับบรรทุกจริงๆลูกค้าบรรทุกไม่ถึงหรอก 3-4 ตันลูกค้าบอกว่า2 ตันแต่ว่าเราก็เผื่อใช่ไหม
ใช่
เพราะว่า วิศวกรพี่โซนเราบอกว่ามันต้องมีค่าเผื่อ
เผื่อจังหวะยุบขึ้นดอยลงดอยอะไรอย่างนี้
ถูก
ครับก็คือ
แล้วก็เวลาขึ้นดอยลงดอยแล้วบรรทุกน้ำหนักเยอะๆมันต้องมีโช้คที่มีประสิทธิภาพนะไม่งั้นการขับขี่มันก็จะไม่ปลอดภัยแล้วก็อันตรายเดี๋ยวไปดูกันชนหน้าเนาะ
ครับ ครับ ด้านหน้าก็คือคันนี้ทุกอย่างจะแต่งเหมือนกันเป๊ะทุกอย่างเลย
สวยมากนะครับ
นี่
กันชนนะครับ เป็นแบบกันชน bumper นะไม่ได้เป็นกันชนหน้าเต็มก็คือเป็นกันชนเสริมนั่นแหละ
เสริมไม้เล็ก สวยงาม
แต่ว่าก็ครอบคลุมทั้งด้านหน้าเลยแบบนี้หมายความว่าเราลุยป่าลุยดอยเนี่ยนะครับมีกันชนป้องกันไว้ก่อน
ครับคือขับหญ้าขับต้นแข็งกันได้เลย
ครับ ถ่ายคันนี้ด้วยครับเดี๋ยวคันนี้จะน้อยใจนะเพราะว่ามันมี2คันนะครับ มี2คัน
ครับผม
บันไดข้างนะครับบันไดข้างก็เป็นแบบคลาสสิกนะครับบันไดข้างใช้เป็นแบบคลาสสิกนะเป็นตะแกรงเหล็กแล้วก็เป็นเหล็กท่อใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่ครับ
งานแข็งแรงไหม
แข็งแรงครับผมแล้วก็ดีตรงที่ว่ายาวนะ
ยาวเต็ม
ยาวใช่ครับแบรนด์นี้ยาว
เต็ม
เต็มแล้วก็สวยบางรุ่นเนี่ยเวลาใส่ลูกค้าใส่นิดเดียวมองแล้วค่อนข้างสวยแบรนด์นี้เริ่มยาว
ไหนๆก็มาแล้วดูล้อแม็กกับยางหน่อยนะแม็กก็ใช้เป็นแม็ก Lenso ขอบ16รัดด้วยยาง Deestone นะครับตัวนี้เป็นยาง Deestone สวยเลย
ก็เป็นก้านขี่สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลย
โอเค ไปกันแบบไวๆ
ครับก็ลืมเราลืมกาดนะนี่ก็เป็นซุ้มล้อนะ
นะครับ
ซุ้มล้อหมุด
ซุ้มล้อหมุด6นิ้วนะครับก็เป็นของแต่งที่หาติดกันได้ไม่ยากนะครับ
เป็น basic ทั่วไปเนาะแล้วก็
ไฮไลท์
ก็คือข้อฮันเตอร์
ในเชียงรายเนี่ยนะครับเริ่มติดตั้งกันเยอะแล้วนะครับ
ครับผม
พวกคอกสแตนเลสเนี่ยมันเริ่มเอาแล้วเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นคอกเหล็ก
ครับ
คือติดคอกแล้วมันต้องเท่ ต้องเท่แล้วดูมีตังค์นี่แบบนี้เลย
ใช่ครับ บึกบึนแข็งแรง
นะครับลูกค้าผมส่วนใหญ่ไม่ได้เท่อย่างเดียวดูมีตังค์ด้วย
ครับผม
นี่เพราะฉะนั้นมันเท่นะครับแล้วก็บ่งบอกฐานะได้เลยว่า ผลผลิตดีแน่นอน
ใช่
<laughs> นะ มันคือเมื่อกี้เปรียบเทียบนั่นคือพูดเล่นนะหมายความว่าเราติดแต่งออกมาแล้วอ่ะมันดูดีใช่ไหมมันดูมีมาตรฐานแล้วก็แข็งแรงทนทานนะครับเพราะว่าเหล็กท่อตัวนี้มีทั้ง เหล็กท่อ ที่แข็งที่ตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็กตัวนี้เนาะ
ใช่
หนามากๆนะครับ
เอาง่ายคือไม่มีแบบ สแตนเลสที่เล็กกว่านี้นิดนึงเนาะอันใหญ่ก็มีนะแต่ว่ามันราคาจะสูงกว่า
ใช่ ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยมันราคามันจับต้องแล้วมันใหญ่
ใช่
เวลาเราใส่บรรทุกอะมันจะไม่แบะออกแต่ถ้าสแตนเลสอาจจะมีโป่งนิดนึงอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ครับ แต่งออกมาแล้วสวยเพื่อนๆดูสิสองคันเลย
ใช่ครับ เหมือนกันเลย
นะ สวยมากนะครับ
ครับ
สวยมาก เดี๋ยวให้กล้องดูนะครับ แล้วก็ติดตั้งแบบเนี้ยบๆเลย นะมีแบช Outlander อยู่ด้านหลังนะครับ
ด้านหลังก็ใหญ่เลย
ใหญ่เลย ยกออกได้นะครับ สวยมากอันนี้เรียกว่าคอก
ก็
Hunter นะครับรุ่นเอาของ
ครับ
Outlander
ก็ยังมีแถมนะลูกค้าไม่พอยังเสริมได้นะมีรูให้ทุกอย่าง
เสริมได้อีก
เสริมได้อีก คือสามารถไปหาพวกอุปกรณ์มาพ่วงเพิ่มได้
ครับ ก็แต่งออกมาแล้วสวยมากรอบคันเนี่ยสวยมากเลย
ครับผม
นะตั้งแต่ภายนอกแล้วก็ช่วงล่างนะครับ
ครับ รายการสุดท้ายเลย
รายการสุดท้าย
ครับผมก็เป็นกันชนหลัง ไอโน่เหมือนกันครับผม
อันนี้ก็เป็นกันชนหลังแบบเต็มถอดกันชนเดิมออกแล้วใส่กันชนใหม่เข้าไป
ใช่ ใช่
มีไฟ LED มาให้มีไหม
ไฟ ก่อนว่า
แล้วก็มีห่วง เป็นห่วงเงิน
ครับ อันนี้ก็เลือกใส่ไปได้หลายแบบนะดูว่าขนาด
คันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าก็จะมารับนะครับลูกค้าก็จะมารับเพราะว่าเราใช้เวลาในการทำ2คันนี้ก็2วัน
ครับ 2 วัน
นะครับ2วัน ก็จบไปแล้วอีกหนึ่งงานนะครับ
ครับ
ลูกค้าเรานี่ก็รักเรานะ
ใช่ อันนี้ก็เป็นลูกค้าเก่านะผมบอกไว้ก่อนนะสองคันลูกค้าเก่า
จริงๆคัน2คันนี้น่าจะเป็นคันที่3คันที่4แล้ว
ใช่
นะครับที่ลูกค้าเอารถมาทำกับเราแล้วก็ไว้วางใจให้พวกเรา
ครับ
ทำงานให้เราก็ทำเต็มที่ใช่ไหม
ครับ เต็มที่ครับผม
เต็มที่เลยตี 3เลย
ก็เรารับปากลูกค้าแล้วต้องสัญญาลูกค้านะครับเราก็ต้องทำตามสัญญาเนาะก็จัดให้ลูกค้าเต็มที่เหมือนกัน
ใช่ โอ้สุดยอดเลย ทำไมเป็นคนดีแบบนี้ นะครับ
เดี๋ยวผิดนะโดนด่านะเรารับปากเราพูดไปแล้วก็ต้องทำ
ไม่มีผิดนัดนะครับทำงานกับ
ครับผม
แต่งรถเชียงรายก็คือว่าถ้างานมีปัญหาหรือเราติดปัญหาอะไรเราก็มีการแจ้งสถานะงานลูกค้าตลอดเวลา
ครับผม
เนาะแล้วก็งานติดตั้งเนี่ยเราก็มีสมาธิมีเวลาในการอัปเกรดในการแต่งในการประกอบ
ครับ
ให้งานออกมาได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแล้วก็ให้คุ้มค่ากับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้า
ใช่
เสียไปเพราะว่าลูกค้าไว้วางใจเราแล้วใช่ไหมพี่เอ็ม
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งหนึ่งที่ให้เราได้ทำผลงานแล้วก็
ครับ
ให้ลูกค้าได้มีความสุขกับการใช้รถนะครับหาเงินนะครับขอให้รถ2คันนี้เนี่ยนำพาคุณลูกค้าของที่น่ารักของเราเนี่ยไปหาเงินได้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็ขับขี่อย่างปลอดภัยใช่ไหมพี่เอ็ม
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับ
ก็ ประมาณนี้มั้ย
ประมาณนี้พี่เอ็มมีอะไรเพิ่มไหม
ก็ร้านเรานะครับก็มีงานประดับยนต์ก็คืองานชุดแต่งออฟโรดแบบนี้นะครับไฟหน้านะครับงานสเกิร์ตรอบคันงานซ่อมสีนะครับผมงานช่วงล่างแม็กยางนะครับรถเครื่องเสียง
อืม
IN นะจอ Android นะครับผมหรืองานประดับยนต์นะครับพวกกันชนกันสาดที่มาเกี่ยวกับประดับยนต์ต่างๆเนี่ยก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม
ครับ อืม ฝาท้ายไฟฟ้าเราก็มี
อ่า
ฝาท้ายประตูไฟฟ้าใช่ไหมไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Fortuner
ครับผมปาเจโร่
m i X คิดไม่ออก Civic
F F
Accord
F F E F T แล้วนะแยกกันแล้วนะ
ได้หมด
ได้หมดแล้วก็เทล่า
เทอร่าจริงๆก็เกือบทุกรุ่นเนาะ
ก็เอา ใช่ก็มาเช็ค กันก่อนดีกว่า
เบนซ์ BM ก็มีก็เช็ครุ่นได้แล้วก็
ใช่
อย่างพวกงานฝาท้ายไฟฟ้าที่เป็นรถ ที่เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเดิมจากโรงงานอย่าง Fortuner อย่าง Pajero อย่างเงี้ยที่มันเสียบ่อยๆอ่ะก็มีชุดคิดเปลี่ยนให้ได้นะครับ
ครับ บางทีเอารถรุ่นใหม่มาเสียบบ้านเดิมได้เลยเป็นปลั๊กแอนเพลย์เลยไม่ต้องตัดต่ออะไร
ครับงานจอ Android ที่เป็นรุ่นดีๆนะครับของเราจะทำรุ่นสูงๆเพื่อให้ลูกค้าได้เล่นแบบไหลลื่นนะ
ได้ยาวๆครับ
อยากอัปเกรดลำโพงนะครับเราก็มีนะมีหลากหลายแบรนด์ชั้นนำของโลกนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อะไรอีกอะงาน เครื่องเสียงยุคใหม่เช่นระบบเสียง Sound Quality SQ นะครับเราก็ทำนะครับเพื่อนๆก็เข้ามา
ครับ
มาดูสินค้านะครับมาปรึกษากันได้เนาะ
ครับ
ชนมาทำไงซ่อมสี
ถ้าซ่อมไม่ได้ก็เปลี่ยนไป
ซ่อมสีก็เราก็มีห้องทำสีเป็นของตัวเองนะครับเพื่อนๆแล้วงานสีเราบอกว่าเราทำงานสีเนี้ยบมากแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ถ้างานสีไม่เนี้ยบผมไม่ปล่อยผมไล่ด่าหมดแหละใช่ไหมลูกค้าผมต้องได้ของดีเมื่อเช้าก็ด่าไป1คัน
ครับผม
ต้องแก้งานให้ลูกค้าได้เนี้ยบๆเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลย พี่เอ็มเขาดูแลเรื่อง shop ติดตั้ง
ครับ
ผมถือกุญแจเรื่องคุณภาพว่าทะเลาะกันตาย ต้องทะเลาะกันจนกว่าจะส่งมอบงานลูกค้าได้อย่างดีที่สุดนะครับ
ครับผมโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยว
ครับ
เราเรียกว่ามีงานถัดไปที่ต้องมาดู
ครับ
นะเป็นงานใหญ่งานโตแล้วก็สำหรับ REVO เหมือนกันด้วย
ครับ
ครับผมครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ